สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นของเล่นใหม่ทุกคนชมกันนะคะอันนี้เราสั่งมาเป็นสีเล็บเจลแบบ palette นะคะ ชื่อว่า VINIMAY Professional Solid Gel นะคะ ซึ่งอันนี้เป็น palette สิบหก สีนะ เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง แกะกล่องออกมาเขาก็จะมีเป็นตลับแบบนี้นะคะนี่ ตลับแบบนี้เลย แล้วก็มีแปรงมาให้หนึ่งอันนะคะ เปิดออกมานะคะก็จะมีทั้งหมด สิบหก สีนะคะ จริงๆเขาก็มีให้เลือกหลาย palette หลายแบบมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสี matte อย่างนี้ หรือว่าจะเป็นสีที่เป็น glitter นะคะ อันนี้นุ่นเลือกมาเป็นสี matte ในนี้ก็จะมีสีให้เลือกเป็นโทนพาสเทลนะคะ ทั้งแบบอ่อนแล้วก็แบบเข้มเลย แต่แบบสีจะดูแบบย้อนยุคหน่อยวินเทจหน่อยนะคะ ให้สีที่ดูน่ารักมากๆ เดี๋ยวเราจะมาลองให้ทุกคนดูทั้งหมด สิบ สี สิบ นิ้วนะคะ ส่วนความรู้สึกตอนถ่ายเดี๋ยวไปฟังระหว่างในคลิปนะคะ ไปลุยกันเลย อันนี้เราก็ทา base coat แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองสีกันเลย ด้วยความที่เขาให้พู่กันมาแค่หนึ่งอันนะทุกคน เราก็จะลองสีที่มันเป็นสีอ่อนๆก่อนนะคะ เอาสีนี้ดีกว่า เดี๋ยวมาดูความรู้สึกตอนที่จุ่มลงไป เฮ้ย มันเป็นหยุ่นๆนะ นี่ทุกคนเห็นปะ มันมีความแบบยืดๆหน่อยนึงอะ แต่แบบสีดูข้นมากเลยนะ เดี๋ยวมาลองทาที่นิ้วโป้ง เฮ้ยตื่นเต้นอะ ว้าว เกลี่ยง่ายมาก นี่แล้วพู่กันเขาก็คือโค้งตามขอบเล็บได้นะคะ นี่คือการทาครั้งที่หนึ่ง อุ้ยสนุกอะทาไปมันก็จะเห็นเป็นเส้นๆประมาณนี้ คิดว่าน่าจะต้องทา สองถึงสาม รอบ สีก็คือเกลี่ยง่ายพู่กันคือใช้ดีมาก พู่กันดีมากจริงๆ เดี๋ยวลองอบก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาทารอบสองกัน โอเค อันนี้ครบ สามสิบ วิแล้วนะคะ มันแห้งแล้วก็ไม่ค่อยเหนียวที่ผิวเล็บนะคะ ถือว่าดีมากเพราะปกติบางสีมันจะเหนียว แล้วก็จะทารอบที่สอง จริงๆถ้ามีพู่กันเยอะๆอะทุกคนเราก็สามารถทาทุกนิ้วแล้วก็อบพร้อมกันไปได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เรามีพู่กันแค่อันเดียว รอบสองก็ดีขึ้นแล้วนี่ มีความหนาขึ้น แปรงเขามันเหมือนแบบทำให้เรากำหนดทิศทางง่ายนะคะ และตัวสีมันก็จะดูเหมือน หยุ่นๆน่ะ เหมือนพุดดิ้ง มันจะไม่ได้เหลวนะคะ ทำให้ทาง่ายอยู่เนี่ย เพิ่มความหนาก็ได้อะ เอ้ยสนุกดีเหมือนงานศิลปะอยู่นะทุกคน ถ้าสมมุติว่าใครอยากได้ความรู้สึกบนเล็บให้มันเหมือนเราเพ้นท์นะคะ แบบเหมือนในรูปเขาอะไรเงี้ย อยากให้ลายเล็บมันเป็นประมาณนี้นุ่นว่าแบบเลิศเลย เพราะว่าความเข้มข้นความหนืดอะไรเงี้ย มันเหมือนสีพวกอะคริลิกเลยอะ มันก็จะเกาะอยู่บนหน้าเล็บได้ มันจะไม่ไหลนะคะ หรือทำให้มันเป็นนูนๆอะไรเงี้ย น่าจะดี ที่ซื้อมาเล่นเพราะว่าเห็นในเน็ตแหละ แบบเฮ้ยมันเป็น palette อะไรอะไรเงี้ย เราก็เลยลองไป search ใน Shopee นะคะ อันนี้ซื้อมาไม่แพงนะคะ ประมาณ สองร้อยสี่สิบ กว่าบาทเองทุกคนได้ สิบหก สีเลย พกได้ทีละเยอะๆด้วย อันนี้คือน่าจะเป็นข้อดีอีกอันนึง เพราะว่าบางทีเราไปที่อื่นอะไรเงี้ย เราก็ไม่ได้อยากพก ไปหลายๆขวดนะคะ ถ้าสีอ่อนนุ่นว่าต้องมีสามรอบ เนี่ย อันนี้มันยัง ยังไม่ได้เรียบขนาดนั้นน่ะ แต่ความรู้สึกตอนทาคือสนุกมาก เหมือนแบบวาดรูปอะไรเงี้ย สีคือเหลือติดแปรงเยอะเลย น่าจะทาได้อีกรอบ น่าจะทาแค่สามรอบพอละ ให้ทุกคนดูความหนามันประมาณนั้นเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปลองทาสีที่เข้มขึ้นว่ามันจะมีเนื้อสีที่ชัดเจนขึ้นหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนสีนะคะ ใครที่มีน้ำยาล้างเล็บแบบอื่นก็ใช้ได้ อันนี้มันเป็นน้ำยา ล้างเจลแบบซองนะคะ นุ่นคิดว่า มันจะล้างพู่กันง่ายอยู่ เฮ้ย แปรงล้างง่ายอยู่นะ เอาสีอะไรดี ลองสีเข้มไปเลยไหม เอาเป็นสี น้ำเงิน เอาสีม่วงดีกว่า นี่ มันก็จะหยุ่นๆเหมือนกันนะคะ ป้ายมาประมาณนี้ ก็มาทาตรงนี้เลย เฮ้ย สีเข้มมันทาง่าย ได้แล้วหนึ่งรอบ เฮ้ย เร็วมากอะ ทะเดิน เฮ้ย แล้วก็ใช้ที่มันติดพู่กันนี้นะคะ ทาไปต่อได้เลย นั่นว่าสีเข้มสองรอบก็พอ ที่พู่กันก็คือทาได้อีกหลายรอบอะ ว้าว อุ้ยสนุกมากทุกคน และสีมันแบบมีมาให้หนาด้วยนะดูดิ ไอ้สีขาวอันนี้ก็คือจิ้มลงไปลึกเลยนะคะ ยังไม่ถึงแบบแพนข้างล่างมันเลย แสดงว่า ตัวสีเขาน่าจะให้มาหนาอยู่ อุ้ยน่าจะใช้ได้นานอะถ้ามันไม่แห้งก่อนนุ่นคิดว่ามันน่าจะแห้งยากเพราะเขาน่าจะทำ เนื้อสีมาให้มันอยู่ในตลับอันนี้ได้นานนะคะ แล้วก็มีฝาปิดอย่างเงี้ย แล้วมันหนืดมาก มันไม่น่าจะหกเลอะเทอะอะแต่ว่าก็อย่าเสี่ยงไปวางเอียงดีกว่าเนาะ First impression ในการลองก็คือสนุกมากนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ใน description box นะทุกคนสามารถไปช็อปตามได้ อันนี้นุ่นรอจากจีนนะคะ น่าจะนานอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนบอกไว้แล้วกันว่ารอกี่วัน แต่ว่าคุ้มนะ ที่ไทยก็มีขายนะคะ แต่ว่าจะราคาบวกเพิ่มไปอีกแพงอยู่ ก็เลยสั่งจากจีนดีกว่า ความเรียบมันก็จะประมาณนี้ทุกคน มันก็ขึ้นอยู่กับฝีมือของการทานะคะ นุ่นรู้สึกว่านุ่นทามันก็ยังแบบไม่ได้เรียบขนาดนั้นนะ เห็นปะ แต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคมาก เพราะว่าเปิดประสบการณ์ใหม่ในการทาเล็บนะคะ ว่ายังไม่เคยลองสีแบบนี้ เห็นว่ามันมีแบบแยกเหมือนกันนะทุกคน search ว่าสีเจลพุดดิ้งนะคะ แล้วเขาจะมีขายเป็นแบบกระปุก ถ้าใครอยากได้แบบแค่หนึ่งสีอะไรเงี้ย ส่วนตอนนี้ก็จะมา ลง top coat แหละ เพราะว่าเราทาได้ความหนาของสีที่เราต้องการแล้วนะคะ สีน้ำตาล สีน้ำตาลดีกว่า เฮ้ย สีน้ำตาลแอบอ่อน ต้องแบบทา ทา top เข้าไป สีมันดูเป็นแบบใสๆอ่อนๆเหมือนกันนะ สวยดีอะ โอ้สีฟ้าน้ำทะเลสวยมาก เอาสีนี้ละกัน จะเป็นสีน้ำตาลว้าว อันนี้ก็สวยอยู่แล้วว่ะ พอแล้วได้ไหมทุกคนแบบอยากให้มันใสแค่นี้ รู้สึกว่าชอบ texture ที่มันใสๆ ชอบแปรงเขาจังเลยอ่ะ เขาน่าจะมีขายแยก เขามีขายแยกน่าจะดี มันเกลี่ยสนุกมากทุกคน เข้าโคนเล็บแบบ โหดีมากอ่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือหลังจากที่ทาไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมา top coat เหมือนกันนะ นี่ทุกคนสีสวยมาก ข้างนี้คือสีแบบดีอะ ข้างนี้ก็จะอีก mood and tone หนึ่งนะคะ และสีเขาก็ตรงปกนะ คือในนี้มันเป็นสีประมาณไหนนะ ถ้าออกมาบนเล็บมันก็เป็นสีนั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับความเข้มนะ เดี๋ยวมา top coat กัน เอาจริงๆทุกคนสีดูวินเทจมากเลย ก็เป็นผลลัพธ์หลังจากที่เราลองเล่นเจ้า palette อันนี้นะคะ VINIMAY Professional Solid Gel นะคะ ก็จะเป็น palette สีเล็บเจล สิบหก สี ถ้าใครที่จะซื้อตามนะคะ ต้องมีเครื่องอบเล็บนะทุกคน อันนี้ก็เป็นข้อจำกัดของการเล่น palette นี้นะ พาเลตนี้คือให้ เก้า เต็ม สิบ เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัมผัส ความรู้สึกตอนทา แปรงที่ให้มา แล้วก็ความน่ารักของพาเลตนะคะ แล้วปริมาณสี รวมถึงสีที่เขาจัดมาให้อะไรเงี้ย แต่ที่หักหนึ่งคะแนนอาจจะมองโดยภาพรวมเนาะ ก็คงไม่ใช่ทุกคนที่จะชอบทุกสีที่เขาให้มาในหนึ่งพาเลตนะคะ อย่างเราเราก็อาจจะสีแดงเข้มอะไรเงี้ยอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เนาะ ก็เลยหักไปหนึ่งคะแนนนะคะ แต่โดยรวมคือชอบมากทุกคน รวมถึงราคาด้วย ราคาก็คือดีมากนะคะ อยากให้ทุกคนไปแบบหามาเล่นนะ มันเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ในการทาเล็บนะคะ คลิปนี้ก็มาเล่นให้ทุกคนดูกันเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย